ประวัติคติธรรม และปฏิปทาของพระญาณสิทธาจารย์ หลวงปู่ทองพูลสิริกาโม เสนอ ตอนที่ 27 เรื่อง ปีพุทธศักราช 2503 ถึง 2504 เริ่มสร้างถนนและศาลา บันทึกประวัติวัดภูกระแตได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อออกพรรษาแล้วโยมเพี้ยนวังสะพัน ซึ่งเป็นชาวบ้านนาปานแต่ไปมีสามีและตั้งหลักฐานอยู่ที่เวียงจันทร์ประเทศลาว ได้เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน ได้ทราบข่าวว่า มีการสร้างวัดใหม่ จึงมีศรัทธาอย่างแรงกล้าได้ไปขายที่ดินมรดกที่บ้านพันลำ นำเงินทั้งหมดจำนวน 4,000 บาท มาถวายเพื่อเป็นทุนเริ่มต้นในการสร้างศาลาหลังใหม่ ต่อจากนั้น ก็ได้นำทุนมาถวายเพิ่มเติมเรื่อยๆรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน10,000 บาทเศษ นอกจากนั้นยังมีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคสมทบเรื่อยๆ หลังจากสิ้นฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ทองพูนท่าน จึงได้ว่าจ้างคนไปถากไม้ ไม้เสาและเลื่อยไม้ศาลาเอาไว้ที่บริเวณกลางดงใกล้กับวัดถ้ำจันทร์ ซึ่งเป็นที่อยู่จำพรรษาของหลวงปู่จวนกุรเชษโถ เป็นระยะทางถึง 20 กิโลเมตร สมัยนั้นค่าจ้างถากเสาต้นขนาด 7 เมตรต้นละ 30 บาท ถือว่าราคาแพงแล้ว ขณะเดียวกันท่านได้นำญาติโยมบ้านนาปานและบึงกาฬ ร่วมกันทำถนนขนาดกว้าง 7 เมตรผ่านกลางดงทึบ ซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีถนนเลย ท่านต้องใช้ความเพียรพยายามนำญาติโยมทำทุกวัน บางวันญาติโยมอ่อนแรงมากไปกันเพียง 2-3 คนก็มี บางครั้ง ต้องจ้างแรงงานเสริมในอัตราวันละ10 บาทก็มีแต่ส่วนมากเป็นการขอแรงงานมากกว่า แต่บังเอิญในปีที่ผ่านมา มีชายไทโซ่เป็นชาวอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครชื่อว่าทูล ได้มาอาศัยรักษาตัวอยู่ที่วัดเป็นเวลานานไข้จึงหาย เมื่อหายดีแล้วก็อาศัยอยู่ที่วัดตั้งหลายปี ฉะนั้นในการตัดทางทำถนนครั้งนี้ จึงได้นายทูลเป็นตัวหลักที่สำคัญ ซึ่งดำเนินการนานถึง2 เดือนจึงบรรลุเป้าหมาย สถานที่ไปเอาไม้มาทำศาลาในครั้งนั้นปัจจุบันคือบริเวณหมู่บ้านโป่งเปือยและบ้านคำไผ่ ถนนที่ท่านพาคณะญาติโยมทำนั้นรถยนต์วิ่งไปมาได้อย่างสะดวก อันที่จริงเรื่องไม้เสาและไม้เครื่องสำหรับทำศาลานั้น ท่านไม่จำเป็นต้องมาจัดการเองขนาดนี้ก็ได้ เพราะสมัยก่อนนั้นการตัดไม้ขนาดนี้มีอยู่ทั่วไปแถวดงไม้ป่าบ้านหนองนาแซงก็มีอยู่มากมาย ภายในใจส่วนลึกของท่านนั้น ท่านไม่ต้องการไม้ป่าอย่างเดียว ท่านมองเห็นอนาคตการไกลกว่าพวกเรา เหมือนสมัยครูบาศรีวิชัยเจ้าบุญแห่งล้านนา ได้สร้างถนนขึ้นดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่ สาเหตุที่ต้องสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ ก็เนื่องจากเจ้าเมืองในสมัยนั้นมาขอความช่วยเหลือจากท่านเพื่อจะนำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขึ้นไปบนดอยสุเทพ ซึ่งสมัยนั้นขึ้นไปไม่ได้เลย และเห็นว่าท่านมีบริวารมากมาย ท่านครูบาศรีวิชัย ได้ให้คำแนะนำแก่เจ้าเมืองว่าการจะนำเครื่องไฟฟ้าขึ้นไปยังดอยสุเทพนั้นมันยาก คือเอาขึ้นไปก็ไม่มีทางจะเอาลงมาก็ไม่มีทาง เวลาเครื่องเสียหรือชำรุดเกิดขึ้นก็เป็นการยากลำบากแก่ผู้ที่จะขึ้นไปซ่อมหรือนำลงมาซ่อม อาตมาภาพเห็นว่าการตัดทำทางถนนขึ้นสู่ดอยสุเทพอย่างง่ายกว่า คือเมื่อมีถนนแล้วจะเอาอะไรขึ้นจะเอาอะไรลง มันก็เป็นเรื่องง่ายไปเสียทุกอย่าง ดังนี้ ถนนขึ้นดอยสุเทพซึ่งมีความยาวถึง 20 กิโลเมตรและสูงเสียดฟ้าอาศัยเพียงแรงคนมีอุปกรณ์ติดมือคือมีดพระจอบเสียม ยังทำถนนให้สำเร็จได้ นี้คือการมองการไกลของครูบาศรีวิชัยในอดีต ถนนที่หลวงปู่ทองพูนได้นำญาติโยมสร้างเอาไว้นี้ จึงเป็นประโยชน์ในทางคมนาคมเป็นอย่างยิ่ง ทำให้ชาวบ้านแถบนั้นไปมาหาสู่กันได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้จึงขอบันทึกเรื่องราวบางส่วน เพียงส่วนย่อยๆเอาไว้เป็นอนุสรณ์ว่าสมัยหนึ่งพวกเราได้ร่วมคิดร่วมทำ ร่วมพลังสติปัญญาความสามารถร่วมกันพัฒนาภูมิประเทศแห่งนี้ให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ประเทศชาติและศาสนามาแล้วครั้งหนึ่ง ในการสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ตอนแรกได้จ้างเหมาให้ช่างสมจันทร์ซึ่งเป็นคนจังหวัดมหาสารคาม และมีครอบครัวอยู่ที่บึงกาฬลูกน้องเก่าที่ยังเหลืออยู่ของช่างสมจันทร์ในขณะนี้คือนายสวนบัวละคร โดยได้จ้างเหมาเฉพาะส่วนยกโครงมุงหลังคาเอาไว้เท่านั้น ค่าช่างราคา 3,500 บาท ศาลาหลังนี้มีขนาด 12 เมตรคูณ 20 เมตร 2 ชั้น เสาจำนวน 43 ต้น ใช้ไม้ตะเคียนเกือบทั้งหมด ต่อมา ท่านเจ้าคณะจังหวัดหนองคายธรรมยุทธ คือเจ้าคุณพระราชบัณฑิตภายหลัง ดำรงตำแหน่งเป็นพระธรรมไตรโลกาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9ท่านมาร่วมสมทบสร้างด้วย โดยได้นำขบวนผ้าป่ามาทางเรือตามลำแม่น้ำโขง นำขึ้นมาตั้งองค์ผ้าป่าที่โรงเรียนวิสิตอำนวยศิลป์1 คืน แล้วจึงนำมาทอดถวาย เมื่อช่าง ได้ยกโครงมุงหลังคาเสร็จแล้ว ในระหว่างนั้น มีท่านพระอาจารย์สมภารปัญญาวโร ท่านพระอาจารย์อุดมญาณรโต เดินทางมาช่วยเป็นหัวหน้าช่างให้ เรียกว่า งานก่อสร้างศาลาหลังนี้ มีผู้มาให้ความอุปถัมภ์อุปการะให้ความร่วมมือร่วมคิดร่วมสามัคคีกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนงานก่อสร้างได้สำเร็จเรียบร้อยทุกประการ ทางคณะสงฆ์และญาติโยม จึงได้ตั้งชื่อว่าศาลาสามัคคีอุปถัมภ์นิมิต ใช้ทุนทรัพย์ในการก่อสร้างทั้งสิ้นจำนวน 25,000 บาท เมื่อสร้างศาลาเสร็จแล้วต่อมา ก็ลงมือสร้างกุฏิถาวรอีก3หลัง และมีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาคือโยมด่านแต้มมาสร้างให้อีก1หลัง รวมมีกุฏิทั้งหมดจำนวน4หลัง